สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพจ Leather King ครับ มาเจอกันอีกแล้ววันนี้นะครับ วันนี้มาเจาะลึกนะครับ มาลงรายละเอียดนะครับผม ปิ้นนอกออกในให้ดูนะครับ รุ่น นะครับ Martin V2 นะ Martin V2 ปี 2025 นะครับ มี 2 สีนะครับที่เคยเปิดตัวไปแล้วนะ วันนี้ผมมานะครับพลิกให้ดูนะครับ มาเปิดให้ดูมาแจ้ง รายละเอียดให้ทราบนะครับ ถึง detail ต่างๆของรุ่นนี้นะครับ มีมา 2 สีนะครับ ก็ยังคง เป็นงานหนังวัวนะครับเต็มใบนะครับ หนังวัวแท้นะครับ หนังวัวแท้เต็มใบ แล้วก็ งานของ Harley Davidson นะครับ นะรุ่น Martin V2 นะครับ ก่อนหน้านี้มันเคยเปิดตัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวธรรมดาเรียบๆนะครับ อันนี้ก็ปี 2025 แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ เป็น pattern เดิมแต่ว่าขยายใหญ่ขึ้นหน่อย แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวดูกัน อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ผมสีน้ำตาลก็จะมีสีดำด้วยนะครับ เปิดตัวสีน้ำตาลก่อนเนาะ นะครับ ก็จะเป็นสไตล์กระเป๋าคาดเอวนะพี่นะ โดยรวมแล้วนะครับ คาดเอวได้นะครับ คาดอกได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมกล่องๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีป้ายด้านหน้านะครับ เป็นป้ายเลสแบบนี้นะครับ ตอกหมุดทองเหลืองมาแบบนี้เลยนะครับ จุดสังเกตนะ แล้วก็จะมี นะครับหมุด 4 จุดแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านปีกกระเป๋านะครับ ก็จะมีหมุด ตรงนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวห้อยพวงกุญแจนะครับ ซึ่งตัวกระเป๋าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาเฉพาะตัวกระเป๋านะครับ อันเนี้ยทางร้านแถมเพิ่มไป ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะครับ แถมเพิ่มไปอยู่แล้ว เป็นพวงกุญแจนี่เป็นหนังแท้นะพี่นะ เป็นหนังวัวหนังวัวออยนะครับ หนังออยอิตาลีนะครับ ผมประดับอะไหล่ทองเหลืองทั้งเส้นนะครับ หมุดเติบเติบโตแบบนี้เลยพี่นะ แบบนี้เลยใส่ให้ไปนะครับ ถอดได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นหมุดเหมือนกัน แล้วก็มีเข็มขัดแบบนี้นะครับ สายจะเป็นแบบนี้นะ เป็นสายประกบผ้านะครับ แบบนี้เพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มสมรรถนะการใช้งานนะครับ ความแข็งแรงทนทานของตัวสายเนี่ย ถ้าเสริมผ้าแบบนี้เข้าไปนะครับ ด้านหลังนะครับจะเย็บเป็นลายข้าวหลามตัดแบบนี้มานะครับ เป็นนวมๆแบบนี้เลยเสริมนวมเข้ามาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้งานสวยนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบเขาเรียกว่าชอบทรงกล่องๆแบบนี้นะครับ ก็จะมี pattern แบบนี้มาให้ดูให้เลือกกันนะครับ งานสวยครับสวยมาก ในสไตล์ของเขานะต้องแล้วแต่คนชอบด้วยนะครับ แบบนี้ก็ Martin V2 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะพี่นะ ด้านในนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนด้านหน้านะครับ มี 1 ช่องซิปผนังแบบนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวด้านในนะครับ ด้านบนเป็นซิปทองเหลืองแบบนี้เหมือนกัน เปิดด้านในมานะครับอ่ะพี่ดูด้านใน อันเนี้ยที่ลูกค้าชอบนะครับที่ผมบอกเลยนะที่พี่ๆลูกค้าสั่งไปนะครับเขาชอบความกว้างของมันของปากกระเป๋าที่สามารถเปิดได้ open ได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ด้านในยังมีอีกหนึ่งช่องซิปทองเหลืองเหมือนกันนะครับผมตัวซิปเนี่ยพี่ดูนะแต่ละจุดนะครับซิปเขาจะเป็นตอกไม่ได้ผูกมานะอันนี้ของเขาจะตอกมาอย่างนี้นะตอกหมุดแบบนี้เลย นะครับ สไตล์ของรุ่นนี้เขาจะเน้นตอกหมุดที่แบบตามซิปต่างๆนะครับแล้วก็ป้ายจะตอกหมุดทองเหลืองแบบนี้เลย นะครับแบบนี้เลยเป็นป้ายหนัง เหมือนกันนะครับปั๊มมาแน่นๆแบบนี้สวยครับด้านในไม่มีอะไรซับซ้อนครับก็จะมีอีก1ช่องผนังตรงนี้นะครับผมแล้วก็1ช่องซิปผนังแล้วก็1ช่องใหญ่ นะครับประมาณนี้เนาะ เวลาไม่มีของใส่นะครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้มันจะแบบไม่หนามากนะครับสำหรับคนที่ชอบความเบา นะความเบาแต่หนังยังแน่นอยู่นะครับ มาดูสีดำนะพี่นะสีดำ สีนี้คนชอบอยู่ นะครับมันเข้ากับการแต่งตัวแบบสไตล์แบบเข้มๆเนาะผู้หญิงได้นะผมบอกเลยว่ามาตินเนี่ยผู้หญิงสั่งเยอะกว่าผู้ชายนะครับแต่ผู้ชายก็แบบ ประมาณว่าตัวไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ใส่ของได้เยอะด้วยนะครับ เนี่ยเจ้าบรรทุกเลยนะพี่นะสไตล์นี้นะด้านในก็เหมือนเดิมครับปั๊มมานะครับแน่นๆเลยแล้วก็ป้ายบนป้ายหนังนะแล้วก็ตอกหมุดมาแบบนี้นะครับรายละเอียดเนียบๆทุกจุดนะครับแล้วก็มีช่อง ผนังอีกหนึ่งช่องนะครับก็คือสรุปแล้วนะครับรุ่นนี้นะจะมีซิปด้านหน้าเป็นซิปผนัง1ช่องนะครับผม แล้วก็2ช่องใหญ่3ช่องซิปผนังแล้วก็4ช่องผนังตรงนี้นะครับผมด้านหลังไม่มีนะพี่นะด้านหลังตัวนี้เขาจะเย็บเป็นนวมมาแบบนี้นะครับเย็บเป็นนวมมาแบบนี้ตัวปีกกระเป๋าก็จะเหมือนกันนะครับเป็นงานสไตล์เดียวกันมีปีกแบบนี้ออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้สำหรับห้อยกุญแจตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของฮาร์เลย์เขาเลยนะครับของทางร้านเขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ เนี่ยแล้วก็อันนี้พวงกุญแจที่แถมจากทางร้านไปนะครับดำตัดแดงสวยนะครับเป็นหนังออยหนังวัวออยอิตาลีนะครับผมแล้วก็ประดับอะไรทองเหลืองสวยนะ ทองเหลืองเลยครับแน่นๆเลย เนี่ยครับประมาณนี้ราคานะครับมันอยู่ที่ใบละนะครับ 1,800 บาทนะผมมีภาพ รายละเอียดให้ดูนะครับ ในเพจอยู่ถ้าพี่สนใจนะครับพี่คนไหนสนใจอยากจะดูภาพนิ่งก็มีให้นะครับก็แจ้งมาทักมานะครับทักแชทมาผมก็จะรอตอบอยู่นะครับรอตอบรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวส่งลิงก์ให้พี่เข้าไปดูเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับนอกจากกระเป๋าแล้วนะครับก็ยังมีเปิดตัวหน่อย พอดีมีพี่ๆถามหลายคนนะครับ พวงกุญแจ สไตล์เรโทรนะครับตัวนี้นะครับงานสวยๆแบบนี้เลยหนังหนาๆแบบนี้นะครับ หนังวัวอิตาลีนะครับ หนาๆแบบนี้เลยฟอกฝาดนะฟอกฝาดอิตาลีตัวนี้ประดับอะไหล่ทองเหลืองนะครับราคาอันนี้มีขายนะพี่นะราคาอยู่350 บาทพร้อมส่งนะครับ สวยหรูดูแพงนะครับ350 บาทในราคาเบาๆ นะครับสวยงามมาก ไม่ไก่กานะพี่บอกเลยงานสวยตัวนี้350พร้อมส่งนะครับนะแล้วก็2แบบนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ทำขายนะครับยังไม่ได้มีขายเพียงแต่ว่าผมสั่งเข้ามาเพื่อที่จะแถมกับกระเป๋า2รุ่นนี้นะครับผม อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทยอยสั่งเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมสั่งเข้ามาก่อนก็มีพี่ๆถามเข้ามาหลายคนนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับผลิตภัณฑ์จากทางร้านเนาะนอกจากกระเป๋าหลายๆรูปแบบแล้วนะครับก็ยังมีเป็น ครีมไขปลาวาฬนะครับนี่เลยงานของ Leather King นะครับของเพจร้านผมเองนะในราคากระปุกละ59 บาทนะครับค่าส่ง30เป็น89พร้อมส่งแต่ถ้าสั่งนะครับพร้อมกระเป๋าทุกรุ่นในร้านนะครับเพิ่มเงิน50 บาทพี่ได้1กระปุกไปเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าส่งนะแล้วก็จาก59เหลือ50 บาทเพิ่มเงิน50 บาทได้1กระปุกถ้าจะเอา2กระปุกก็100 บาทนะครับแค่นั้นเอง1กระปุกใช้ยาวๆพี่กระเป๋าใบนี้นะสมมติพี่มีกระเป๋าใบเดียวนะพี่ใช้กระเป๋าใบนี้ประมาณ 15-20 ครั้งสบายๆนะครับใช้ปุ๊บเงาปั๊บนะมีกลิ่นหอมตัวครีมเนี่ยมันจะมีความเข้มข้น